สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับยางกันเสียงลมเข้าห้องโดยสารนะครับ ลักษณะยาง APDM นะครับผมก็จะเป็นยางชนิดเดียวกันกับ ตัวยาง ขอบประตูเดิมของรถนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นยางชนิดเดียวกันนะครับ ยืดหยุ่นสูง นะครับผม แล้วก็คืนตัวเร็วนะครับ ประมาณนี้ ครับผมก็การติดตั้งก็ใช้ทิชชู่แอลกอฮอล์หรือว่าใช้กระดาษหรือผ้าชุบแอลกอฮอล์นะครับเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนติดตั้งครับ ครับผมวิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ให้ติดตำแหน่ง ให้ชนกันกับยางขอบประตูเดิมนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามก็คือติดตรงนี้เนาะนะครับ ก็สังเกตรถลูกค้าดีนะครับว่ายางขอบประตูเดิมเวลาปิดประตูแล้วชนกับตรงไหนนะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นประตูที่ยังไม่ได้ติดยางกันเสียงลมนะครับ ก็จะใช้กระดาษ A4 นะครับ ก็จะดึงง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดู ฝั่งที่ติดยางกันเสียงลมนะครับ นี่นะครับ โอเคประมาณนี้ครับขอบคุณครับ